สามัญประจำบ้านตอนเหน็บชา น่ากลัว
เอาละจ้ะเด็กๆ เดี๋ยวต่อไปเรามาเล่นเพลงลาวดวงเดือนกันนะ
อาจเป็นอะไรฟังใจเย็นหน่อย
โอเค
อะไร ยังไม่หยุดอีก เป็นไรเนี่ย
โทษทีพอดีขาเรามันเป็นอะไรไม่รู้อะรู้สึกเหมือนมีมดเป็นร้อยๆตัวอยู่ในเท้าเลยอะ
โอ้มันก็ถอดออกดิเผื่อมีตัวอะไรอยู่อ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย
แต่มันรู้สึกเหมือนมีอยู่ในเท้าจริงๆนะ
ก็เนี่ยเห็นอยู่ว่ามันไม่มี
ไม่ใช่มดหรอกค่ะ เป็นเหน็บ
พยาบาลพูนสุขมาช่วยแล้ว
นี่คุณพยาบาลจะหาว่าผมเป็นโรคเหน็บชาเหรอครับ
<laughs> อย่าเพิ่งตกใจอาจแค่มีอาการเหน็บชา ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นโรคเหน็บชานะคะ
อาการเหน็บชากับชามันต่างกันยังไงอะคะ
เรามารู้จักอาการชาก่อนนะ
อ่ะอาการชาก่อนค่ะ
อาการชาก็หมายความว่าการที่อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเนี่ยไม่สามารถรับความรู้สึกได้เต็มที่ 100% เช่นเรามีอาการชา
อ่าฮะ
หลังจากที่เราฉีดยาชาหรือดมยาสลบ อันนี้เรียกว่าอาการชานะคะ ส่วนอาการเหน็บชา ก็หมายถึงว่าเราจะรู้สึกเจ็บจี๊ดๆเหมือนที่อาจเป็นนั่นแหละ เกิดขึ้นตอนที่มีแรงกดทับที่อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง นานจนเกินไป
อ๋อ
เส้นประสาทก็ไม่สามารถส่งสัญญาณไปที่สมองได้ ทำให้บางครั้งเนี่ยเราอาจรู้สึกว่าอ่อนแรง ลุกไม่ขึ้น
งี้คุณพยาบาลมีวิธีป้องกันอาการเหน็บชาไหมครับ
อันที่หนึ่งก็คือเปลี่ยนท่านั่งเลยค่ะ การเปลี่ยนท่านั่งเนี่ยเป็นการคลายความเมื่อยล้านะคะ แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณข้อพับด้วยค่ะ อันที่สองในกรณีที่นั่งทำงานนานๆเนี่ยสงสัยต้องขยับแข้งขยับขาบ้างค่ะ อาจจะลุกไปห้องน้ำหรือว่าลุกไปดื่มน้ำบ้าง ส่วนอันที่3ออกกำลังกายค่ะ บริหารร่างกายบ้าง ก็จะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง อันที่4นวดคลายบริเวณที่เป็นเหน็บชา ก็จะช่วยให้ดีขึ้น
เอ๊ะแล้วอย่างนี้โรคเหน็บชานี่มีอาการยังไงคะอาจารย์
โรคเหน็บชาเนี่ยนะคะ เป็นโรคที่ทำให้เราเนี่ยมีอาการชาตามปลายมือปลายเท้า อาจมีภาวะอ่อนเพลีย และก็อาจจะเป็นมากถึงขนาดความจำเสื่อมได้เลยนะคะ ดังนั้นวิธีการป้องกันการเป็นเหน็บชา หรือการป้องกันการขาดวิตามิน B1 ก็คือการรับประทานอาหารที่มีวิตามิน B1 มากๆ
โอเคเลยครับงั้นเดี๋ยวผมจะรีบไปหามากินจะได้ไม่เป็นโรคเหน็บชานะครับ
ดีมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ทุกปัญหาในชีวิตของคุณจะเป็นเรื่องง่าย ถ้าดูรายการ
สามัญประจำบ้าน
สามัญประจำบ้าน